สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ โอ้ ทุกคนเชื่อไหมคะ เย็นจนต้อยเปิดประตูรถไม่ออกเลยค่ะน้ำแข็งเกาะ ขนาดว่าเมื่อวานต้อย ขูดน้ำแข็งออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้อยสักพักก่อน ดูเถอะทุกคน โอ้ รอสักครู่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้ต้อยไปที่รถนะคะ แกะเปิดประตูไม่ออกเลยค่ะมัน น้ำแข็งติดต้องลงมาอีกรอบนึงนี่มันไม่ใช่แต่เฉพาะหิมะนะคะมันมันเป็นฝนนะคะมันออกฝนแล้วก็ ผสม หิมะนั่นแหละค่ะ แล้วต้อยจะเดินออกไปดูสักหน่อยรถเมล์ก็ไม่เดินนะคะ รถเมล์ไม่ ไม่เดินค่ะ หนักมากเลยค่ะปีนี้ทุกคน เดี๋ยวต้อยถ่ายให้ดูที่นี่นะคะ เนี่ยนะคะทุกคน เนี่ย เป็นหิมะหมดแล้วก็ บางที่นะคะเนี่ยแข็งค่ะแข็ง รอบนี้ปีนี้หนักค่ะหิมะตก ไม่รู้จะนานเท่าไหร่ค่ะ เนี่ย จนจนรถเมล์ ไม่เดินนะคะแล้วก็ ตอนช่วงนี้เขาห้ามนะคะเพราะว่าเขา เขาเรียกเอาโตบานเนาะ เอ่อมอเตอร์เวย์นะคะ เอ่อหิมะมันเยอะเนาะตอนนี้เขายังไม่ให้รถเดินนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ให้กันอยู่พากันอยู่บ้านก่อนนะคะ เนี่ย ถึงว่ารอบนี้หิมะตกเนี่ย เอ่อเด็กๆได้เล่นสะใจสะใจจริงๆเลยค่ะเมื่อวานนะคะ มันเป็นวันแรกเนาะ คนออกมาเดินเล่นหิมะกันเยอะเลยค่ะ อืม เพราะว่า มันก็ในรอบในรอบหลายปีนะคะ ที่หิมะไม่ได้ตกอย่างนี้นะคะ อ่าปีนี้นี่หนักเลยค่ะ ต้อยเดี๋ยวต้อยกับแฟนก็ต้องลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่า ไม่งั้นแก ไปทำงานไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ารถ เออ เป็นน้ำแข็งเกาะนะคะเปิดประตูไม่ได้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ต้อยเข้ามาในเมืองนะคะจะเดินดูว่ายังไงสักหน่อยนะคะตื่นเต้นนะคะเพราะไม่เคยเห็นหิมะตกเยอะขนาดนี้นะคะ ปีนี้นะเยอะสุดๆเลยค่ะ หนาวด้วยนะคะหนาวมากเลยค่ะ เนี่ยใส่ถุงมือหนามากเลยค่ะทุกคนต้อยใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันสักหน่อยเนาะสถานการณ์เป็นไงบ้าง ที่ต้อยใส่นี่ถุงมือแฟนนะคะ มันจะออกหนาหน่อยค่ะ นี่ หิมะตกเมื่อ ตอนที่ต้อยมาใหม่ๆนะคะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนรอบที่ต้อยมาใหม่ๆเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยที่หิมะตกอย่างนี้นะคะ มันก็นานแล้วเนาะ ต้อยขอใส่ถุงมือก่อนค่ะทุกคนจะ กล้องก็จะนี่หน่อยนะคะ เพราะว่า ถุงมือมันหนานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นโรงแรมดู เราไปดูสนามเด็กเล่นตรงนั้นกันนะคะทุกคนว่ามันเยอะขนาดไหน ต้อยใส่ถุงเท้าสองมือนะคะ แล้วก็ใส่ กางเกง กันหิมะนะคะไอ้นี่หิมะเนาะ เนี่ย โอ้ทุกคนดูนะคะหิมะนะคะแข็งโป๊กเลยค่ะเนี่ยหิมะทั้งนั้นนะคะไม่ใช่หิมะน้ำแข็งค่ะ มันแข็งนะคะเนี่ย เนี่ยเดินไม่ไอ้นี่เลยนะคะ เนี่ยมันเย็นมะมันหนาวมากนะเนาะ มันก็เลย อ่าน้ำแข็งมันละลายหิมะมันละลายมันจับตัวนะคะ เนี่ย ลูกจะขอออกมาด้วยนะคะแต่ว่าพอดีเขาต้องเรียนนะคะต้อยก็เลยไม่พาลูกออกนะคะ นั่นนะคะเนาะ คนดูนะคะ หิมะรอบนี้สุดๆเลยค่ะ เนาะเดี๋ยวต้อยขอปิดกล้องนะคะ อืมเปียกนะทุกคนน้ำนะคะน้ำหิมะนะ เอ่อทุกคนต้อยคิดว่านะเป็นเพราะโคโรนาเนาะ เพราะว่าเออ ถ้าอยู่ในเมืองอย่างนี้มันจะไม่มีหิมะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเออมันปิดเยอะเนาะร้านมันปิดเยอะ ห้างก็ปิดร้านก็ปิดนะคะ ทีนี้อุณหภูมิ อ่าถ้าในอย่างร้านเนาะเขาไม่ได้เปิดเอ่อฮีตเตอร์นะคะ เพราะว่าแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนาะตอนนี้ช่วงล็อกดาวน์เนาะต้อยคิดว่ามันก็เลยเอ่อเย็นนะคะ นี้มันได้อุณหภูมิหิมะมันก็เลยตกนะคะต้อยคิดว่านะ เพราะว่าถ้าอยู่ในเมืองอย่างนี้นะคะ ถ้ามัน เอ่อ ถ้าคนร้านร้านร้านเปิดแล้วฮีตเตอร์มันเปิดต้อยคิดว่ามัน จะไม่อย่างนี้นะคะอ่า เพราะส่วนมากเออมันจะละลายเนาะถ้ามันร้อนนะคะในเมืองนะคะ มันจะไม่เกาะอยู่นานนะคะ ทีนี้ต้อยคิดว่าเออมันคงจะเย็นขึ้นเนาะ มันก็เลย ตกนะคะหิมะนะคะ ความคิดของต้อยนะคะเพราะว่า เออ มันล็อกดาวน์นานนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ไอ้นี่เนาะทีนี้มาช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ก็ คนจะเปิดฮีตเตอร์อยู่แต่ในบ้านเนาะก็ ห้างก็ปิดแบบ ร้าน อะไรก็ปิดนะคะ แต่ดีนะเนี่ยมันไม่ลื่นนะคะมันยังไม่ลื่นนะคะ เพราะว่า หิมะมันยังตกนะคะทุกคน เออ โอ้เนี่ยขาวเลยหนาตึบเลยค่ะ คิดว่าประมาณสองสองเซนนะคะหิมะตกนะคะ เดี๋ยวค่อยนี่ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวต้อยก็จะเดินกลับบ้านแล้วเนาะ ค่ะทุกคนเนาะต้อยก็ได้ อ่า ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าหิมะมันตกเยอะน้อยก็ต้อยก็เลยอยากเดินมาดูอยากเดินมาเอาทั้งที่หนาวนะคะ ใส่ถุงเท้าสองชั้นนะคะ แต่ก็ยังจะหนาวจ้ะ อืม เนาะ ต้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของต้อยด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะรักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนรักนะเทนจุ๊บจุ๊บ